สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำ หวานเผือกนะครับ หรือแกงบวดเผือกที่เรารู้จักกันนะครับ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปลงมือทำเพื่อนๆมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ เตรียมให้ครบแล้วก็มาทำด้วยกันนะครับ มาขั้นตอนแรกนะครับก็จะมีในส่วนของเผือกนะครับ ตัวเผือกผมปอกแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือนะครับ ตัวนี้สีออกจะแบบนี้หน่อยนะ เพราะว่าผมแช่ตู้เย็นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเนาะ เพิ่งจะมาลงมือทำวันนี้นะครับ แล้วก็มีกะทินะครับ จะใช้กะทิกล่องก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นกะทิคั้นสดก็ได้เนาะ ตัวนี้กะทิผมใช้ทั้งหมดอยู่ สามสิบห้า ช้อนนะครับ เหมือนเดิมเพื่อนๆ ผมจะใช้ช้อนกลางในการตวงนะครับ เพื่อจะง่ายๆต่อเพื่อนๆที่ไม่มีพวกตาชั่งหรือว่าไม่มี อุปกรณ์ในการตวงเนาะ ก็จะเป็นช้อนกลางแบบนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ สามสิบห้า ช้อนกลางนะครับ แล้วก็จะมีกะทิที่ผมแยกไว้นะครับ อีก สิบ ช้อน กะทิผมใช้ทั้งหมด สี่สิบห้า ช้อนนะครับ ก็จะแยกออกตัวนี้เป็น สามสิบห้า เนาะ อันนี้เป็น สิบ นะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ ผมใช้ทั้งหมดอยู่ สี่ ช้อนกลางนะ พูนๆเลยนะ สี่ ช้อนกลางพูนๆนะครับ เกลือป่นนะครับ สองหยิบมือ ส่วนผสมก็จะมีแค่นี้ครับเพื่อนๆ ขั้นตอนก็จะทำไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เราก็นำตัว น้ำตาลของเรานะครับ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่ลงไปในกะทิเลย ขนมหวานตัวนี้ทำทำไม่ยากนะครับ แต่ว่าทำง่ายมากๆเลย อร่อยมากเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ผมก็ทำการคนนิดหนึ่ง จากนั้นผมก็จะใส่ตัวเผือกของเราลงไปนะครับ ไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตั้งไฟกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นก็เปิดแก๊สเลยนะ ใช้ไฟกลางนะครับ ในการต้มเนาะ ประมาณนี้ คนนิดเดียวได้นะครับ คนพอน้ำตาลกระจายตัวพอนะ อ่ะ จากนั้นแล้วก็ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อจากนี้ห้ามคนนะครับ เดี๋ยวเผือกมันเละนะ ก็ทิ้งแบบนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจับเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใช้เวลากี่นาทีในการต้มสุกเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ตัวใบเตยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มีผมไม่ต้องผมไม่ใส่นะ ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ พอมันเดือดได้ประมาณนี้เนาะ เราก็ช้อนฟองออกนะครับ ช้อนฟองออกรอบเดียวพอนะ อย่างนี้ ช้อนฟองออกนะครับ ครับเพื่อนๆพอเราบวดมาได้สักประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเนาะ ก็สังเกตเอาง่ายๆคือว่าเราใช้ช่อมส้อมนะครับในการจิ้มนะครับ ถ้ามันจิ้มเข้าก็แสดงว่ามันสุกแล้วเนาะ เนื้อเผือกของเราก็จะดูใสขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วน้ำก็เริ่มงวดแล้วเนาะ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของหัวกะทินะครับ ที่ผมแยกไว้นะครับ สิบช้อน สิบช้อนกลางอะครับ ใส่ลงไปเลย โอเค ขั้นตอนนี้เราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลปี๊บได้อีก หนึ่งช้อนแกงนะครับ อันนี้ก็สูตรที่หวานโอเคแล้วนะครับ ผมชิมแล้วเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะไปทำในส่วนของกะทิราดหน้ากันนะครับ แต่ถ้าใครจะรับประทานเลยก็สามารถได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอ่ากะทิราดเหมือนผมเนาะ เราไปดูขั้นตอนการทำกะทิราดกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำน้ำราดกันนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็ จะใส่หัวกะทิลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้เจ็ดช้อนกลางนะ เจ็ดช้อนกลางตรงนี้นะ เพราะว่าตัวบวดเผือกของเรามีนิดเดียวนะครับ ผมก็จะใช้แค่นั้นเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา จะทำให้ออกรสเค็มๆนิดนึงนะครับ จากนั้นตามด้วยแป้งมันนะครับ เห็นไหม ถ้าใครไม่มีแป้งมันก็สามารถใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะคนส่วนผสมของแป้งมันนะครับ ให้เข้ากับกะทิให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือเศษแป้งเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องทำการคนให้หมดเลย โอเคครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะ ไม่มีเศษแป้งนะ จากนั้นผมก็จะเปิดไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนที่สุดนะ แล้วก็ทำการ คนไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆอย่าวางมือนะ เดี๋ยวแป้งมันจะจับตัวเป็นก้อนเนาะ แล้วก็เป็นไหม้ด้วยนะ ถ้าใครทำในปริมาณที่มากๆนะครับ ในส่วนของอ่าเผือกบวดนะ เผือกบวดของเรานะครับ ก็ในขั้นตอนนี้ก็ทำเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำนิดเดียวนะ เพราะว่า จะราดนิดเดียว พอคนได้สักพักหนึ่งนะครับ เนื้อตัวกะทิของเราก็จะเริ่มหนืดขึ้นมานะครับ นี่พอได้ประมาณนี้เพื่อนๆก็ปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วก็คนต่อไปนะครับ นี่ จะได้ประมาณนี้นะครับ จะเป็นหนืดๆแบบนี้นะ โอเค ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ใส่ในตัวของเผือกบวดของเราเลย โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบวดเผือกของเรานะครับ สีหน้าก็จะประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาราดตัว หน้ากะทิของเรานะครับ ผมจะราดไปอย่างนี้เลยนะ โอ้ น่ากิน ตัว ตัวหน้ากะทิของเรานะครับ เพื่อนๆจะมีรสเค็มนิดๆนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ใส่ประมาณนี้ จะตัดเลี่ยนได้ดีเลยนะครับ ตัดหวานนะของเราได้ดี เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ แกงบวดเผือกของเรานะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ รสชาติก็จะออกหวานมันนะครับ แล้วก็จะมีเค็มนิดๆนะครับ ของหน้ากะทิของเรานะครับ ตัวหน้ากะทิใครไม่ชอบไม่ต้องทำนะครับ ก็ทำขั้นตอนนู้นเสร็จก็คือสามารถกินได้เลยนะครับ นี่สวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆของผมเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ฝากแกงบวดเผือกไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ